เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ตุ๊บตุ๊บ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ระดับสิบระดับสิบ
ตุ๊บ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 ผีมาผีมา
อะไร อะไร อะไรหัวใจหัวใจเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่นั้นอยู่ตรงคุณกิ๊บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ของเธอสมองยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยคุณกิ๊บ
คุณกิ๊บตาย
คุณกิ๊บอ่า
อ้าวไกลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผีโอ้โหโอ้โห
แล้ว โอ้ ผีเลยครูคุณกิ๊บตายผี
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
โอเค คราวนี้ทำอะไรบ้างนก
ก็ไปวัดอุณหภูมิห้องใต้ดินใช่ไหม
โอเคข้อที่หนึ่งก็คือหาประเภทของผี
อันนี้ของ
อืม
อ่า
object เดิมข้อที่สองก็คือหาอะไรนะ หา
สัญญาณหาสัญญาณผี
หาสัญญาณของผี
อ่า
อ่ะ
ข้อที่สามก็คือทำความสะอาด area near area near นี่คืออะไร
ทำความสะอาดเหรอ
นั่นแหละ อ่าทำความสะอาด
มันคืออะไร
ก็ clean clean up
เอ๋
อ๋อแต่
clean
อาจจะ
ไอของอันนี้เราไม่ได้ซื้อมานะ
clean
<coughs> ใช่ไม่ได้เอาไม่ได้ซื้อมาก็ซวยไป
เอ้า
เอ่อผีชื่อมาร์ควิลเลียมใช่
อืม
เอ
ใครจะใครจะ
อสุดยอด
ปะ
คุยจะใครจะคุยกับผีอย่าลืมเอาเครื่องคุยกับผีไปด้วย
ฉันคุยเองฉันคุยด้วยฉันฉันทั้งคุยทั้งวอด้วยเอา
เอ่อ ไฟฉายลั่นมันมีกล้องหน่วยนี้ด้วยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นฟิล์ม
ฟิล์มเหรอ
นะฮะ
อืม
มันไม่มีกล้องอ่ะเหมือนเหมือนฟิล์มไม่เติมเติม
โซล่าเดินเช็คอุณหภูมิจ้ะ
เช็คเช็คก่อนเลยเพื่อน
จะได้รู้ว่าห้องไหนจ้ะ
สิบหก เมื่อกี้ขึ้นแปด
ห้องไหน
ห้องห้องนี้
ห้องนี้เหรอ
ห้องนี้ห้องนี้ ห้องนี้แปดเจ็ด
เฮ้ย เป็นไปได้ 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 โอเค ระวังสมุดเลยนะ
เอ่อกล้อง
อ่าวางเลยวางเลยวางเลย
ที่ตอนนี้เดี๋ยวคิดก่อนเอากล้องไว้ไหนดีนี่แล้วกัน ศูนย์หนึ่ง
หุยศูนย์เลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
นั้นดูดิ
หนาวมาก
ดูดิว่าควันออกปากไหมควันออกปากไหม
เดี๋ยวปิดไฟสิปิดไฟสิปิดไฟ
ไฟปิดไฟ
ไฟปิดไฟปิดไฟ
ยังไม่ตรงนั้นอะตรงนั้นปิดยังอะ
ไฟนี้ปิด ปิดประตูห้องด้วยนะปิดไฟเสร็จแล้วปิดประตูห้องด้วย
เออ
เฮ้ย
โอเค
เออ
อะไร
มีควันไหม
จะมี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 
เฮ้ยมีควันมีควันมีควันมี
โอเค
โอ
ควันมีควัน
โอเคฟีด
เคมีควันมีควัน
งั้นติ๊กเลยติ๊ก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 
ฟีด
ฟีดฟีด
freeze
เดี๋ยวนะแล้วมาติ๊กอะไร
โอเค
freezing
ข้างในเนี่ย
ฟีดซิ่ง
โอ้โหลบสามลบหนึ่ง
โอ
ลบ้สาม หนาวมาก
ตอนนี้กำลังดูไอ้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ย
freezing ได้อันแรกละ
เรียกชื่อดิ
มันชื่อมาร์ค วิลเลียมใช่ไหม
ทุกคนทุกคนเรียงหน้ากระดานหน่อย
มาร์ควิลเลียม
ชีส ยืนยืนยืนพร้อมนะชีส
อ่า
ถ้าผี
มาร์ควิลเลียม
ถ้า
โอ้
ถ้าผีมายืนด้านหลังนี่จะหาให้
Who are you มาร์ควิลเลียม
มากันสี่คนนะ เอ๊ะ อันนี้
มาสี่คนแล้วถ่ายได้สี่คน
อันนี้ตุ๊กตาฮูดูปะ
ใช่ใช่ใช่ตุ๊กตาฮูดู
พอดี
เก็บเก็บแต้มได้เก็บแต้มได้
ถ่ายไว้ได้แต้มได้แต้ม
ไหนไหนไหนเอา
นี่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 
มาร์ควิลเลียม
ถ่ายหนึ่งถ่ายหนึ่งได้หมดถ่ายหนึ่งได้หมดไม่เป็นไร
เฮ้ยเสียงเสียงเดินอะไรไม้
มาร์ควิลเลียม
อืม
มาร์ควิลเลียม fuck you
ทุกคน มาห้องนี้มาห้องนี้มาหลบห้องนี้ ให้คุณครูอยู่คน เดียว
Who are you มาร์ควิลเลียม
แล้วไม่ตั้งกล้องหน่อยเหรอ
นั่งแล้ว
ตั้งแล้วตั้งแล้วเอ้ยจะว่าไปเดี๋ยว
ไม่ ต้องมีคนไปดูกล้องอ่ะ
ตอนนี้ โอเคเดี๋ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมออกไป
อ่านายดูกล้องอ่ะเห็นก้อนกลมๆบินบินไปบินมาไหม
คุณครู อย่าถือไฟฉาย
อ่ะ
ให้คุณกิ๊
เออนกจะรู้เหรอ นกเขาจะดูโกดไลฟ์ถูกเหรอ
เฮ้ยมีคนเขียนมีคนเขียนเปิดไฟก่อน
กดออก ฮะ ฮะมีคนเขียน
เปิดไฟก่อน
เดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้
เฮ้ยประตูประตูล็อกประตูล็อก
เฮ้ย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 
เฮ้ย ไฟดับ
อ่าพลังงานขึ้นมาห้า
ไฟห้องนี้ดับด้วย เดี๋ยว
เฮ้ย
ลงไปสี่ละ
เปิดเปิดไม่ออกเปิด
เปิด
ประตู
ไม่ออก
เปิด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 
ประตูล็อก
โอเคโอ้
เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อยไฟอยู่ไหน
เปิดเปิดก็อยาก
คุณครูดึงดิดึงดีๆประตูอะ
ดึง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 
ไม่คุณครูไม่ดึงอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โอเค
อ้าว
ไม่ได้ดึงพวกคุณดึงกันเองอ่ะ
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ก็เมื่อกี้คุณครูดึงอะเราเลยดึงกันไม่ออกไง
ไหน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 
นี่ไงพี่เขียนอยู่พี่เขียนอยู่
โอเคโอเค
โอเคถ่ายไว้ด้วย
โอเคโอเค
ผีหายไปแล้ว
อย่าละอย่าวิ่งอย่าวิ่งโอเค
อ่ะ spirit อ่า spirit box
ได้ได้แล้ว ไม่ใช่เออ spirit box มันต้องคนคุยด้วยอันนี้มันต้อง ghost
วิตติ้งวาด
ghost writing ward เออ
อ่ากดไปติ้งวาดเออเออใช่ใช่ใช่โอเค
เดี๋ยวขอเข้ามาดูหน่อยแป๊บนึง
ฉันสลับตัวกับนกนะจะได้ไปดูว่ามีออกไหม
อ๋อตอนนี้คือ choice ให้เลือกก็มีอยู่สองตัวเนี่ย
โอเค
มีเด demon กับอะไรอะยูยูไลอะ
ใช่ตอนนี้ต้องลุ้นว่าจะเป็น
อย่าเพิ่งอย่า
demon หรือ Yurei
ยูไลนี่ที่หลายๆมือใช่ไหม
ให้จะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 ยูไล
นั่นแพ้ Yurei
ยูยูไลที่แบบว่าเป็นต้นเชื้อโรคใช่ไหมแบบ
เล่นเล่น อันนี้ก็เล่นได้เหรอ
นั่นมันยุงลาย
ไข้ไข้เลือดออก
นั่นมันยุงลาย
ไม่มีใครจะตอบมุกหน่อยเหรอ
ก็ยุงลายไง
ผมเล่นอยู่คนเดียวเนี่ย
ใครจะต่อวะจังหวะนี้ตึงชิบ
เหงาวะเนี่ย
นกก็
หายเลยต่อไม่ได้
นกก็เล่นต่อไปสิ
โอเคเดี๋ยวอ่า
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยกดออกเห็นแล้วเห็นแล้วมี
โอเคมี
เห็นแล้ว
กดออก
ghost orb ด้วย
เห็นแล้ว
มีกดออกออกมา
นะกด
อ่าโอเคโอเค
ออกมาได้แล้ว
โอเค
ghost orb
โอเคมียูไล
โอเค เอาของทุกอย่างเอาไปเลยไหม
อยู่ไรอย่าง
ไม่
ไม่ต้อง
เดียว
ไม่ต้องอ่ะทิ้งไว้นั่น
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออก
เฮ้ย
เลย
ไปเลยออกไปเลย
เอารอถ่ายผีก่อนดิ
อาจจะถ่ายผีเหรอได้
เออรอถ่ายผีด้วย
ถ้าถ่ายผีจะได้สามสิบบาทนะ
ได้ได้
มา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 
สามสิบบาท
ทีมงานมาแล้ว
มาร์คมอร์ติน
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เฮ้ยอยู่ไหนนั่นนั่นนั่นถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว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 ถ่าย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 
ไหนไหน
มันขังผม
เงาอยู่ตรงนี้เลยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
โทรจ้องอยู่ถ่ายแชะแชะ
ข้างหน้าข้างหน้าเออได้แล้วได้แล้วได้แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
แชะ แชะ แชะ
ไหนวะ
โอเคออกออก
โอ้ยไปแล้ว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 
หลังแกเต็มเต็มเลยตอนละ
ออก เฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์
กูโทรศัพท์
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อยู่อยู่ข้างนอกหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่อยู่ในห้องนี้
ไม่ไม่โทรศัพท์อยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปโทรศัพท์สิ
เฮ้ยเหลือฟิล์มเท่าไหร่
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ ใครมีกล้องไหมล่ะกล้องเหลืออยู่กับใครบ้างอะ
ไม่มีก็บอกว่าไม่มีไงฟิล์ม
เรามีแต่เหลือฟิล์มอันสุดท้ายเราเก็บไว้ถ่ายผีแต่มีใครมีเกาะฟิล์ม
เรา เราไม่มี
ไม่มีแล้ว
อีกอะ
กล้องอยู่แล้ว
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
นี่แต่โฮลี่ถ่ายเล่นวะเนี่ย
เฮ้ยไงมา
เฮ้ยเฮ้ยมา
หา
แล้วมาแล้ว
มามาผีมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดิ
ไหน
เต็มเต็ม
แน่จริงก็เข้า
นั่นไง
เต็ม
มา
ถ่ายถ่ายเลย
มาก
เข้ามา
ถ่ายเต็ม
ถ่าย
เข้า
เต็ม
สิ
มา
เลย
บอยถ่าย
เข้ามา
ถ่ายแล้วเว้ย
เข้ามาดิ
ไปไหม
เดี๋ยวก็ไปสิ
ไม่ได้ไม่ติดไม่ติดอะไรเลย
เราถ่าย เต็มเต็มเลยไปแล้วเพน
แล้วก็ไปได้แล้วไปไม่ต้องอยู่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ครูมาเร็ว
เฮ้ย
มาเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เออมาเป็นตัวเลยเมื่อกี้แม่งเว้ย
มาเป็นก้อนๆมาเป็นโพลีกอนเลยเร็วๆเข้า
บ้าเอ้ย
ขึ้นไปถึงระดับเก้าอ่ะ
ฮัลโหล
สมองลดกันไปสี่สิบ้
โอ
ของเธอคุณครู
ลดลดไปสี่สิบเลยเห
อ่ะฮะ
เนี่ยมี Spirit Orb มี
รอ
เฮ้ย
Ghost Orb อยู่
ใช่ลอยไปลอยมาใช่ไหมล่ะ
แม่งเอ้ย
เล็ก
น้องน้องลองน้องสามารถเห็นในกล้องฉันไหม
น่ากลัวชิป
มาดูดิ
กล้อง
ๆโอ้ดำมิด
ไหน
ในกล้องฉันอะ
เลย
วางสิ
ภาพเราฝั่งเรานี่ภาพดำเลย
อ่ะ
ไม่เห็น
ดูไม่ได้มันเป็นเหมือนเป็นวิวอะไรสักอย่าง
เป็นไงให้เราเป็นหัวหน้าทีมไม่มีใครตาย
จ้า
เละมากเลย เออมันต้องเห็นผีแบบจะๆแบบนี้ถึงจะดี
ไอ้แบบนี้มันไม่ใช่เห็นผีมันจะ
โอ้โหหกสิบบาท
หกสิบบาท
ฆ่าเรา
หกสิบแย่
หกสิบบาทสุดยอด
อือหือ
ภารกิจนะครับคราวนี้ต้องจุดธูป smudge stick
โอ
มามา
้
ตด
ไหมเนี่ย
อ่าแล้วก็ล่าผีแล้วสุดท้ายก็คือตรวจวัดเอ่อไอ
อืม
ตรวจตรวจตรวจ
อะไรนะพลังงานผีชื่อโจเซฟโรบินสัน
โอ้โจ
โรบินสันด้วยนะ
โจเซฟโรบินสันไม่มีบิ๊กซีหรือโลตัสอะไรเงี้ย
เซฟโรบินสัน ห้างนี่หว่าชื่อห้าง
โอเคผมถือกล้องไปสามตัวรวด
เฮ้ย
เฮ้ยเอาตัวเดียวก่อนไม่งั้นถือขาหาไม่ได้
เปิดประตูแง้ม
ไปเลยไปเลยไปเลยผมกำลังเดินตามไปอยู่เมื่อกี้ใครเอาขาตั้งกล้องไปนกเอาไปอ่ะ
ผมผมผม
โอเคโอเค
โอเค
ตายสิ เปลี่ยนพื้นที่กว้างๆมากมาก
แล้วเสียงมันซาวเสียงมันอึดอัด
ห้องตรงทาง
ม
มากเลยื
ดมืด
เปิดชัดเจนมากเพื่อน
ไปไหนต่อ ไปได้เลย
สองสองประตูนี้น่าจะเป็นประตูเข้าโรงยิมหมดหรือเปล่า อ๋อประตู
นัมเบอร์เลย
ใช่ใช่ ลงยิมไม่น่าจะลองเข้าไปดูอีกรอบใช่ไหม
โอเค ใช่
ตัดสวิตช์สวิตช์อยู่ทางขวา
โอ้ยประตูขวาประตูซ้ายไม่มีมีแต่ประตูนี้
โอ้ ดูบรรยากาศ
ไปน่ากลัวมากเลยเดินซ้อนกันเนี่ย
โอ้โห
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เห็นลูกตากับลิ้นฟันนก
ห้องนี้ไม่มีอะไรละอ่ะออกออกออกสิบสามองศา
เออ
อ่าสวิตช์
เฮ้ยไฟตรงนั้นเปิดเองอ่ะ
เออ ไม่ไม่ไม่ก็กดสวิตช์ไง
ก็พูดอยู่อ่าสวิตช์
สวิตช์ สวิตช์ว่าสวิตช์
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยตามเสียงโทรศัพท์ไป
ห้องนี้ห้องนี้หรือเปล่าเดี๋ยว
เข้ามาปุ๊บได้ยินเสียงแต่ว่ามันเสียงอยู่ทางนี้นะทางเนี้ยตรงตรงข้าง
ใช่เหรอ
โอเคนับงั้นเดิน
หน้า ตรงเนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
เดินหาเสียง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตะกี้ได้ยินไหมทางนี้จากสาย
ห้องไหนห้องไหนห้องไหน
เอ พี เอส เลยเนี่ยหูของคนสาย เอ พี เอส
โอ้
เอ๊ะแต่
ห้องนี้เหรอนี่ไงมีโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้พอดี
ห้องนี้ไม่ใช่
เออแต่ว่าเมื่อกี้ไม่มีสัญญาณนี่
แต่ว่า แต่ว่าอันเนี้ยอุณหภูมิมันไม่ได้ต่ำเลยนะอุณหภูมิสิบห้าองศาตรงเนี้ย
ผีมันแค่ผ่านทางหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ถ้าหากว่าเกินห้านาทีมันมีโอกาสผ่านทางแล้วก็ทำพวกเราหลอนได้
อ๋ออย่างนี้เลย
คุณครูลองห้องนี้
ห้องห้องนี้มันทำไมไฟมันเปิดอยู่ได้
เออห้องนี้ไฟเปิดอ่ะ
เฮ้แปลกฮะ
เออไฟเปิดเองด้วยนะ
ไม่มีใครเข้าไปก่อนใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยห้องนี้
เฮ้ย
อ๋อเจอแล้วเหรอ
แหละห้องนี้แหละห้องนี้แหละ
ลบเก้าลบเก้าห้องนี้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 
เฮ้ยมีควัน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 มี
แล้ว
มี
ควัน
เนี่ยตั้งกล้องแป๊บนึง
ควันด้วยโอเค
มีควันมีควันไอ้โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้า
ว้าว
ตั้งกล้องตั้งกล้องตั้งกล้องเออเออเออ
เออตั้งกล้องเลยแล้วก็
ไป
freeze ไว้ก่อนเลย freeze ก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยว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  วางกล้องก่อนวางกล้องก่อน
เอ่อเดี๋ยววางมุมนี้หน่อยแล้วกัน
ลบเก้าองศาเลยลบเก้าองศา
โอเค freeze freeze เอา freeze ไว้ก่อนเลย
ฟีด
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
อี เอ็มเอฟห้าเลยใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงว่า
ฮ่า ไม่ไม่ไฟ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 
ไฟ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 
ไม่ได้เอามาเพราะมัวเสียเวลาหาไงโอ้
โอเคโอเคใครได้
เออ
โห
พาผมไปนั่นหน่อย
เดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเอง
ได้ได้ได้เดี๋ยวพาไปห้องพาพาไปห้อง
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
รถพามา
ไม่ไม่ไปอย่าทิ้งอย่าทิ้งอย่าทิ้ง
โคโคโคยายาโคโค
อย่าทิ้งฉันไว้
ไปอยู่เป็นคู่
อะไรอะไร
คนเดียวสิอยู่เป็นคู่สิ
โค
เอายังไง
นาย โคนายต้องอยู่ฉันไปกับนก
โอเคได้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 มามามา
โอเคฉันไม่มีอะไรเลยนะ
ไปไปไป
โซล่านำไปไหนโอ้โหมันปิดไฟข้างนอกแล้ว
คุณครูอยู่กับเรา
ถ้ามันปิดไฟข้างนอก
เฮ้ยปิดประตูมันปิดประตู
มันปิดประตูขังเลยด้วย
ไม่คุณครูปิดไม่ครู
เราปิดเองแห
อ้าว
แล้วจะปิดทำไมล่ะ
ละมาโถ
จะรีบปิดทำไมทางออกไปข้างนอก
เค
ควันมันลอยตามคุณน่ะ โทรศัพท์เข้า
มันมัน
โอเคเดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปโทรศัพท์
มาอีกแล้ว
ควันมันต้องลอยอยู่แล้วคุณครู
ไว้ก่อนนะ
อ่า
เพราะมันเป็นควันหายใจเรา
อ๋อ
เย้
ว่าแต่ใครมันมาสร้างโรงเรียนแถวนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นข้างในเกิดอะไรขึ้น
มัน
เมื่อกี้มีเสียงกระซิบข้างหูแบบ
มันมันมันร้องอัดหูมันร้องอัดหู
ร้องเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณครูจะคุยกับมันหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุย
ถ้างั้นก็ไม่นับโอเค
แม่งเอ้ยเมื่อกี้คือแบบมีกระซิบข้างหูเลยแบบฮ่อเลยคุณกิ๊บได้ยินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แล้วมันแล้วมันปิดไฟในห้องแล้วด้วย
อ่ะนกนกเอาไว้
ใช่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 
นกเอาไม้กางเขน
เอ่อไม้กางเขนกับ
อ่า เดี๋ยวฉันวางไปที่พื้นฉัน
ธูปเดี๋ยวนะไม้กางเขนอยู่ไหน
ฉันวางไปอ่าเอาอย่าง
ใน
กูเปิดไฟดิ
นี้นายถือธูป
ฉันเอาธูปกับนั่นก็ได้
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
ตอนนี้เหลือแค่สองตัวใช่ไหมที่สังเกตได้ก็คือแพนทอมกับบาบาคี
โอเคเจอบันไดขึ้นแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเห็นเงาแล้วเฮ้ยถือมาเลยเหรอ
ใจเย็นคุณครูคนอื่นเขาตกใจเสียงคุณครู
เฮ้ ย
มีกล้องไหมมีกล้องไหมมีกล้องก็ถ่ายเลยถ้าเห็นเงาอ่ะ
ดีแหละ
คุณกิฟถ่ายไปแล้วคุณกิฟถ่ายไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิดไฟโซล่ามันเปิดไฟหมดเลยอ่ะ
ผีมันเดินตรงมาหาเราเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องนู้นห้องนู้นห้องนู้น
ใช่ใช่เห็นอยู่เห็นอยู่
ดีแล้วล่ะที่มันเปิดไฟนี้ให้เออ
โอเค
มาแล้วเราละมาแล้วแล้วก็
โอเค
อ่าอ่า
ไม้กางเขน
เอ่ออันนี้วางไงนะ
เมื่อกี้ผีมันเดินมันยืนอยู่ตรงเนี้ยโซละ
กดกด จุดจุดไว้จุดไว้แล้วก็กด
ยืนอยู่ตรงนี้เห็นเลยเห็นเลยเมื่อกี้ผมเห็นเลยมุมกล้องผมอ่ะ
จุดไว้แล้วก็กด G
เออ
กด G ทิ้งเลย
วางไว้บนโต๊ะแล้วนะ
เฮ้ยใครปิดไฟ
อ่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย มันทัชชิวใส่
อุ้ย
มันชิว ชิวเหรอ
อาชิวเลยเหรอ
ใช่ชิวเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเห็นมันเดินมาหาครู
ฮะไหนไหนไหน
หายไปแล้วหายไปแล้ว
เอ้า
เอ
เฮ้ยตกใจ
่อ ฉันไปที่ดูกล้องนะ
ได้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 
อ้าวเชี่ยแม่งปิดไฟข้างนอก
ตายละ
<laughs>
ต้องเรียกชื่อไหมชื่ออะไรนะ
คือตอนนี้ไฟมันตัดแล้วใช่ไหมล่ะ
เรียกเลยเรียกเลย ใช่เรียกเลยเฮ้ย
ชื่อเฮ้ยอะไรอะไร
กูตกใจคุณกิ๊บ
เฮ้ยเฮ้ยระดับสิบระดับสิบ
เฮ้ยข้างหลังครับกิ๊บ
เฮ้ยคุณกิ๊บ
ระดับสิบ
เฮ้ย
โอ้
โอ้แม่งเอ้ย
ถ่ายติดไหมเนี่ย
อะไร
เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้มันอยู่ข้างหลังคุณกิ๊บเลยจะฟันหัวคุณกิ๊บแบะเลยเมื่อกี้ เฮ้ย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 
เฮ้ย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 ตุ๊บ
เฮ้ยอะไรอะไร
ระดับสิบ
ตุ๊บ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 
อะไร
ระดับสิบ
ตุ๊บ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 ผีมาผีมา
อะไร อะไร อะไรหัวใจหัวใจเต้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนั้นอยู่นั้นอยู่ตรงคุณกิ๊บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ของเธอสมองยี่สิบเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยคุณกิ๊บ
คุณกิ๊บตาย
คุณกิ๊บอ่า
อ๋อไกลแล้วบอกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยผีโอ้โหโอ้โห
ครูออกผีเลยครูคุณกิ๊บตายผี
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า ไปดิเราละไปไปหนีไป
คุณบอกคุณบอกแกมาปากคุณบอกแกมาดี
หนีไป
เรียบร้อย
ไปเราละไปเร็วเร็วเออเออเออ
โอ้ ย
เออ
ไม่ต้อง
เร็ว
โอเคทีมงานกำลัง
รอครู
เร็วโซล่าเร็ว
เข้าไปรับนะครับทุกคน
หาทาง
เร็วเดินไปดิ
มองทางไว้มองทางไว้หาทางออก
มันปิดประตู
อยู่ไหนวะ ประตูประตู ประตู
เปิดให้แล้วเปิดให้แล้วเปิดให้แล้ว
ประตูอยู่ไหนมองไม่เห็น
เฮ้ยรอเราด้วยเราไปด้วย
จะไม่สว่าง
ไป ไม่ต้องมา
เราไปด้วย
โอ้โห
ส่องไฟอยู่ได้เห็นไหมเห็นไหมส่องไฟอยู่
เดินไปเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เจอแล้ว
ไหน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 
แล้วรอเราด้วยรอเราด้วย
เออเออเออ เออเออปล่อยผีเกมบุรีตายไป
บอกไงว่าจะ
หมดประโยชน์แล้วชนีสีชมพูอ่ะ
บอกไง ภารกิจจบแล้วไปจะถ่ายอะไรขนาดนั้น
เออ เออ เออเออ แม่งเอ้ย
เงินเงินราคาดีสุดมันคือเงินภารกิจหลักถ่ายรูปมันเป็นแค่นั้นแหละ
บอกเลยว่าเห็นตัวคุณ
โธ่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
กิ๊ฟเห็นตัวเต็มๆ
อ่
ขึ้นรถนะ
นะ
า
อย่าเพิ่งขึ้นรถรอเราด้วยอย่าเพิ่งปิดประตูนะเราอยู่หน้า
โอ้โห
วิ่ง
รถแล้วแป๊บนึงวิ่งกำลังวิ่งอยู่
วิ่งจะพ้น
วิ่งอยู่ด้วยนะผีวิ่งได้เลย
วิ่งจะพ้นพี่เก็บจะถือแล้ว
อ่ามีใครดูในภาพนั่นหน่อยมีผมถ่ายผ่านกล้องวงจรปิดอ่ะโดนจับ
บ้า
จับคออยู่อ่ะ
บ้า บ้ามาก โอ้โห
เป็นไงคุณกิ๊ฟสมแก่ใจไหมคราวเนี้ย
ได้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 
ได้ได้ได้
แล้วแล้ว
นี่
ตาย
พวกนายได้ถ่ายศพเรามาไหม
เห็น นั่นน่ะนั่น
ไม่ได้ถ่าย
อ่าผมถ่ายผ่านผู้กล้องวงจรปิด
ใครจะไปถ่ายว่าจังหวะนั้นวิ่งกระเจิง
ใครจะไป
ตอนเห็น
เลย
ตาย
คออยู่อ่ะ
ไม่อยู่แล้ว โอ้โหสติอะไรอย่างงี้
เอ้ยตกลงมี ghost ghost orb เนาะ
อ่ามี Ghost Orb มีพลังงานระดับ
อ่า กดออฟ
ห้าเป็น
Ghost orb
Phantom
อ่า
Phantom โดน Phantom หักคอตาย
ก็คือ Phantom ตกลงคุณอยู่ในรถแล้วใช่ไหม
คนอื่นเห็นภาพที่ผมถ่ายไหม
ใช่ใช่ใช่ไปได้เลยเรากดเสร็จแล้วอ่ะ
ตัวเจอ่ะเห็นภาพที่
ไม่
อ่า
ผมถ่ายไหม
มันเห็นไม่เหมือนกันน่ะ
เห็นไม่เหมือนกันแตกต่างกันอะ โอเคงั้นให้ปิดรถเลยไหม
ไปเลย ไปเลย
มีถ่ายภาพติดผีนี่ ติดผีอยู่
ติดตาย ใช่ก็บอกอยู่ว่าถ่ายติดผีอยู่แล้วจะเอาอะไรกันนะ
สุดยอดมากเลยการถ่ายนี้
โธ
ต้องตื่น
่
เออ
เต้นดิโซล่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นตายไม่ทราบ
ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตา
พูด
โอ้โ
ย
ตรงๆนะ
ห
แปดสิบบาท
คือ
อุ้ยเราได้เจ็ดสิบห้าทำไมเรา
ตอน
แปดสิบเหรียญ
ได้เจ็ดสิบห้า
ก็เธอตายไง
เออคุณตายคุณก็ได้เยอะดิ
ตายแล้วตังหายห้าบาทอ่ะ
เออ
สถานที่แล้วไม่น่าอยู่อย่างแรง
อ่า
นี่มันรถบานบ้าใครอยากอยู่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 
ดูดูกล้องนี้ดิทำไมกล้องนี้น่ากลัวจังเลยอะ
โห
ไหน
มุมเหมือนเป็นเตาอ่ะ
โอ้โ
โหมุมเหมือน
เหมือนเตาเผาเลยอ่ะ
ห
จะมีอะไรโผล่มาจากกำแพงครับไปเลย
เออ
โซล่ารอบนี้ผีชื่ออลิซาเบธไมล์ว่ะ
อลิซาเบธ
มิลเลอร์หรือเปล่า
ไหนวะ
น้องบายเหรอ
มิลเลอร์
อลิซาเบธชินนี่ชุย
อ๋อมิลเลอร์เอออลิซาเบธ
อลิซาเบธ
อลิซาเบธ
มิลเลอร์
มิลเลอร์
มิลเลอร์ มาเฉยเลย
ต้องเอาไม้ ภารกิจรู้สึกต้องเอาไม้กันเขนไปด้วย
โอเคจะไล่ภารกิจให้นะภารกิจก็คือหา
อ่า
type ของผีเหมือนเดิม
อ่า
object แรก object ที่สองก็คือส่งเพื่อนไปอยู่ผี
อ่า โอ้โห
<laughs> ภารกิจที่สามน่าจะยากสุดก็คือถ่ายภาพผีให้ได้
อ่า
Capture the photo a photo
ก็
ภารกิจที่สี่ก็คือไล่ผี
โอ
ไล่ผีด้วยเหรอเฮ้ย
้
ล่าท้าผี
รู้สึกว่าจะไม่มีเลยอ่ะ ghost orb ไม่มีกล้องไหนถ่ายติดเลยจบละ
ไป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 เดินไปเดินไป
อ่ะ go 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 ตามทำตามภารกิจสุดท้าย
โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วมาลงนี้
มา
<laughs>
มุมดีจริง
โอ้โหมุมสวยมาก
ตอนต้อนรับแต่เริ่มเลย
เยี่ยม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  very good
ให้คนให้คนไฟฉายแรงนำหน้า
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง
เสียงมาแต่เริ่มเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่
แล้วก็ให้คุณกี้มาตามหลัง
เสียงอะ
บอกบอกสัญ
ได้เสียงอ๋อ อะไรอยู่โอเค
บอกสัญญาณบอกสัญญาณความเย็นเรื่อยๆ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ตรงนี้หน่อยส่องตรงนี้หน่อยใช่ใช่อย่างที่ฉันคิดไหมเออสวิตช์ไฟ
อ๋อสวิตช์ไฟโรงพยาบาล
เปิดแม่งให้หมด
เปิดอันไหนบ้า
เปิดติดทุกอันไหมล่ะ โอ้ยโอ้ยสว่างหมดเลยอ่ะ
เอ อต้องอย่างนี้สิ
เปิดเปิด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไฟกระพริบเลย
ฮะไฟกระพริบตรงไหน
เนี่ยเมื่อกี้ไฟกระพริบตรงนี้
ฮะมีตรงตรงไหนกระพริบเดี๋ยว
ตรงนี้ไงตรงที่ฉันยืนเนี่ยเมื่อกี้มันไฟกระพริบอยู่
ลองเดินก่อน
เฮ้ยใครกดปุ่มอะไรเล่นหรือเปล่า
ลิฟต์ทำงานไหม ไม่ทำงาน
เฮ้ยเสียงน้ำเฮ้ยเฮ้ยอุณหภูมิลดอุณหภูมิลด
ไหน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 
นั่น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 ห้องนี้
ใน
ห้องน้ำ
เฮ้ยน้ำสกปรกน้ำ
ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำเหรอ
สกปรก
อ่าตั้งกล้องตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงด้านหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ทำไงนะน้ำสกปรกทำไงนะถ่ายเหรอ
ขอ
ถ่ายถ่ายถ่าย
เออนี่ไง
โอเค
เดี๋ยว
ผีห้องน้ำแม่นะ
ขอวาง เป็นหนึ่งนะ
แม่เอ้ย
นั่นแหละ ตั้งแล้ว
ห้องน้ำก็มีผี
เออเหลือสามแล้วเหลือสามแล้ว
นั่นแหละ
อ่าหมดแล้วแค่เนี้ย
นั่น
โหงานได้น้อยจริงๆโซล่าเอาขาตั้งกล้องมาได้
เดี๋ยวนะอ่าต้องหาจุดตั้ง ใช่ไปที่
มานี่เดี๋ยวฉันวางเอง
เขาไปวางในห้องน้ำเลยปะ
เดี๋ยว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 
อ่าใครได้ส่องไฟหน่อยมืด
ไม่ไม่ควรวางในห้องน้ำมันแคบไปมันแคบไปถ้าถือสองตัวก็วางสองก็วางสองที่แล้วก็
อ่า โอ้โห นั่นแหละโซล่า โซล่า โซล่าแม่งเดินออกมานิ่งๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอิ่ม ไปละ
เอออะไรอ่ะ
อยู่ในห้องน้ำเปิดประตูไว้
มันมันตะทิบ ระดับห้า
อะไรวะ
โอเคไปกันแล้วจ้า
ระดับห้าระดับห้าโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟห้าใช่ปะ
เดี๋ยวนะคุณครูอ่ะผมเอานี่มาให้
อ่ะ
เรียก
เอา
แล้วผีมันจะอยู่มันจะไม่นี่เหรอ
ให้ตายเถอะไม่มีไม่มีไฟอะหาไม่เจอหาทางกลับไม่ได้มืดมากอะโอ้
นี่ไงทางกลับอยู่นี่ไอ้โง่
เอา
ไหน
เสียงอะไร
ยังไง
ไหนฟะ
เดินออกซ้ายปุ๊บก็ถึงรถเลยเนี่ยไอ้บ้า
เออโซล่าเนี่ยทางนี้ไง
อะไร
เออ
<laughs>
เดี๋ยวนะ
โคตรใกล้เลยนะนาย
เปลี่ยน
คุณครูเอาเอาอันนั้นมาด้วยใช่ไหมไอ้ที่คุยกับผีอ่ะ
เอาอะไร เออเอามา
ไอ้คุยกับผีดิดูซิมีเสียงตอบไหม
เออชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งปิดประตูก็ได้
ต้องปิดประตูให้คุณครูอยู่คนเดียวไง
โอ้โหอยู่กันขนาดนี้
เอ่อชื่ออะไรนะอลิซาเบธอะไรนะ
อลิซาเบธ
มิลเลอร์
มิลเลอร์
อลิซาเบธบิลเลอร์
Where are you แม่งตะโกนใส่มันก็ได้เป็นผีจะออกมาตบให้
Where are you
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello อลิซาเบธบิลเลอร์
อ่าดูที่พื้นหน่อยสละ
อ่านกคำว่าคุณอยู่ที่นี่ไหมภาษาอังกฤษพูดว่าไงนะ
เอ่อ
Who are you วะ
Where are you คุณอยู่ที่ไหน
Where are you
คุณอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
เกลือยังเหมือนเดิม
Where are you อลิซาเบธมิลเลอร์
นายมองหนังสือสิมี
อลิซาเบธมิลเลอร์ come here come on
โอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาเป็นเอาเป็นงี้เปิดประตูไว้แล้วก็ทุกคนออก ยกเว้นคุณครูอยู่นี่ไว้เราตั้งกล้องไว้แล้ว
อ่า อ่า
อ่าแล้วถ่ายผียังไงล่ะ
เออนกก็อยู่ประมาณแถวๆนี้ กดอันไหนเพื่อเปลี่ยนจอนะ
มีแค่ตอนนี้
คลิกเมาส์คลิกเมาส์
อ่าเมาส์เมาส์เมาส์
คือมีแค่อี เอ็มเอฟห้า
คลิกเมาส์
อย่างเดียวใช่ไหม
เฮ้ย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 
อะไรอะไรอะไรเลย
อะไรอะไร
เจอเลยเจอเลยในห้องน้ำเลยเมื่อกี้
ระดับสามระดับสาม
โอ้โห
ไหนไหน
เจอตรงนี้เลยที่ผมมองอ่ะ
โซล่าหมด หมดกี่นาทีแล้วตอนนี้
ตอนนี้ศูนย์แล้วผีเฮี้ยนแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตรงหลังประตูเลยเมื่อกี้
ได้ถ่ายไหมไหม
โอ้โห
เธอเธอเธออ่าส่องไฟที่พื้นหน่อยผมจะโรย
ถ่ายอะไรผมไม่มีกล้อง เฮ้ยมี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 ข้อความมีข้อความ
มีข้อความใช่ไหม
ข้อความเขียนบนสมุด
นั่นหนึ่งนะขอโรยก่อน
เฮ้ยเป็นเป็นรูปวาด
ข้อความ
เป็นรูปวาด เดี๋ยวอยู่ในห้องน้ำกับคุณครูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้
โอ้ ไปแล้วเนี่ย
อ่าตอนนี้สมองโอเคอยู่
อ่ะฮะ
ไม่ปัญหาคุณครูหกสิบของโซล่าแปดสิบ
อ๋อตอนนี้มันลบอะไรไปแล้วบ้างเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเสียงร้องเพลง
เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นอะไรแวบๆใช่ไหมครูตรง
เฮ้ย
ตอนนี้อ่าใครเอาไม้
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
กางเขนถือไว้ไหนคุณครูถือไม้กางเขนเลย
ถืออยู่
เดี๋ยวแบบเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ตะกี้มันดังฮือนึงอ่ะ
เสียงลาเสียงลา
คุณเห็นไหมผมว่าเมื่อกี้มีมีใครเดินเข้ามา
ยังยังยังมองไม่ทันอ่ะ
แป๊บนึงนะฉันขอเข้ามาดูประตูหน่อยว่ามีรอยนิ้วมือไหม
อ่าเข้ามาเข้ามา
ไม่มีฮะโอเคมันก็ไม่น่าใช่รอยนิ้วมือละ
ขอ
คุณเห็นไฟฉายที่เราส่องป่ะมุมนี้เลยตรงนี้เลยเมื่อกี้
ปัญ ปัญปัญหาปัญหาคือไอ้เหี้ย
คือประตูต้องปิดเรามองไม่เห็นเราถ่ายรูปไม่ได้มุมเนี้ยผีมันอยู่หลังประตู
ใช่ต้องปิดประตู
เราไม่ได้เป็นคนแย่งประตู
ประตูมันเป็นปัญหามากเลยเนี่ย
นกดึงประตู
มัน
เออ
ปิดดิ
ห้องมันแคบไง
นกดึงประตูปิดไป
ก็ห้องมันแคบ
เอออย่างนั้นแหละ
แบบเนี้ยต้องทิ้งให้อยู่คนเดียวแล้วล่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
เวรแล้วไง
เสียงน้ำเสียงน้ำ
อย่าเปิดก๊อกน้ำดิ
ผีมัน
คือตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่
เปิดคุณครู
มันเสียงกึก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 
อ้าว โอเค
ตูก็อย่ายุ่งกับประตูเลยหันหน้าหากันหันหน้าชนกัน
ฉันไม่ได้ยุ่งกับประตูแต่บอกว่าประตูมันเปิดเอง
เฮ้ยแล้วเป็นประตูเปิดเข้าเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหพุ่งพุ่งแบบพุ่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้
นี่ไงเมื่อกี้เถียงกันเรื่องประตูเปิดเองมันเปิดอัดให้ดูเลยเนี่ย
มันเดินไปในบ้าน
มันเปิดแบบปังแบบโอ้โห
แม่งเอ้ย เออ เสียงแม่งมาเต็มหูเลย
เออ
แต่เป็นแต่ผมมั่นใจว่าเป็นเด็กแน่นอนฮะ
ตรงนี้มุมนี้หลอนมาก
โอเค
เดี๋ยวนะสมองเธอตอนนี้ขึ้นไปหลักร้อยอ่ะ
quest
ฮะ
ถ้าเออเนอะขึ้นร้อยเฉยเลย
เก้าสิบแปด
ทำไมล่ะ
โอ้
ไม่ไม่รู้ดิ
เธอรอถ่าย
ทำไมสม
ตื่นตัวตื่นตัวมั้ง
ผีได้เลยคุณครูโดนแน่
เออ
เอาอ่าไม่ quest ไม่ผ่านแสดงว่าคุณครูถือไม้กางเขนไว้
คุณครูถือไม้กางเขนไว้เลย
เอาตกลงถือไม้เขนใช่ไหม
เออถือไว้
คุณครูโยนไม้กางเขนลงไปในโถส้วมทำไม
quest
เออโยนลงไปเลยเมื่อกี้โซล่าแม่งบอกให้โยนแม่งเขนลงโถส้วมโยนแม่งเลย
โยนลงไปในโถส้วม
เออกดด้วยอ่ะถ้ากดได้กดไปแล้ว
เออ หยิบกโทริห้าสิบ
โอเค อ๋อ
สมองเรามีการ reuse นำกลับมาใช้ใหม่ได้
โทริก็
นั่นดิทำไมคุณย้อนได้วะคุณเก่งจัง
<laughs>
ทำไมสมองมันรี reuse ได้วะเฮ้ย
อีกอะ
ข้างนอกข้างนอก
ระดับห้า
ประตูห้องข้างๆเปิด
เฮ้ยเหี้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ใครร้องเพลงใครร้องเพลง
มัน
ได้ยินเสียง
มันมันเออเออเอออยู่ใกล้ๆเลย
คุณร้องไปโอ้โห
แต่แต่ในห้องน้ำที่เสียง
อืมได้ยินเสียงทำเพลงด้วย
ใช่ใช่มีมีนั่นด้วยแต่ผมจู่ๆมันพุ่มเลยอ่ะ
ตอนเนี้ย โอ้ขึ้นถึงสิบขึ้นถึงสิบเลยตอนนี้
อ่ะฮะ
คุณครูคุณครูเรียกมันเรียกมัน
พุ่ง
ฉันว่ามันอยู่ข้างนอกกับโท
กด วีด้วย
อลิซาเบธ
รี่อ่ะ
เด็กๆเด็กไม่ควรเรียนแบบเป็นตัวอย่างนะครับ
อลิซาเบธมิลเลอร์
นะเอาไม่
get out
Get out มันออกมัน
เอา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 นะ
คือคือเรามาบ้านมันแล้วก็มาจู่ๆเราเปิดประตูปึ้มมึงออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ผี
เดี๋ยว
เออถือว่าเป็นถิ่นเราแล้วไง
เออทำไปพูดไป
อลิซาเบธมิลเลอร์ get out go จะไม่ไหวเอ้ยมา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 แล้วไปแล้ว
เฮ้ย มามาถ่าย
เฮ้ย
เฮ้ยทันไหม
ติดไหม
ระดับห้า
เมื่อกี้
ดู
เมื่อกี้
เควส
ไม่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 ติดไม่ติด
เห็น บ้าเลยเมื่อกี้เห็นเงาเลยอ่ะ
เมื่อกี้เห็นเลยมันเป็นเด็กผู้ชายอ่ะใช่ไหม
โอ้ย อ้าวเด็กผู้ชายใช่ไหม
อ่ะผู้ชายเหรอไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ
ไม่รู้ว่ามันไม่เห็นผมอ่ะมันเป็นเด็กวิ่งออกมาแบบจากประตู
อ่า
ฉันเห็น
อ่ะ
ฉันฉันเห็นเขาถือเขาใส่กระโปรงนะ
กระโปรงใช่ไหมพอดี
อ้าวตกลงเป็นเด็กผู้หญิงใช่ไหม
เราเห็นเราเห็นหัวเราเห็นหัวเกรียนๆน่ะเราเลยดูไม่ออกโอ้โหแต่ตกใจมากอ่ะแบบ
ผู้หญิง
เออ
ถอยหลัง
ตอนนี้คุณครูน่าจะอันตรายแล้ว
ครูได้ไล่ผีไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ได้ไล่ผีไหม
ยังไงยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหตอนนี้คุณครูเหลือยี่
ไฟกระพริบเหรอเธอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันปิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอ้าอ้า
ทุกคน มันปิดประตูมันปิดประตูขังมันปิดประตูขัง มันปิดประตูขัง
เออ เออ
ไม่เห็นนะไม่เห็น
ไปแล้ว
เออ โอ้โหไอ้ดู
คุณครู
เออเออ
คุณครู คุณครู
กูไล่ไม่สำเร็จกูตาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายติดผีแล้วมีคนถ่ายติดผี
น่าจะ
โอเคงั้นไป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 
อะไรพี่อะ รอด้วย
ไปกันละไปละ
ไม่รู้ไม่รู้ใครถ่ายแต่ถ่ายติดได้อยู่
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วมันหายไปกี่อันอ่ะ
เกปุริถ่ายติดแน่นอน
อันนึงเดี๋ยวดู quest ก่อนเดี๋ยวดู quest ก่อน
quest quest ถ่าย quest ถ่ายผีติดแล้วแล้วก็แต่แต่ว่าปัญหาคือไอ้ไล่ผีนั่นแหละ
โอเค
ทำไงอ่ะไล่ผีอ่ะ
ไล่ผีคุณครูไล่ผีไม่ได้เดี๋ยวนะไอไอเงาคุณครูเนี่ยนะที่เรียกว่าเงาผี
ไม่รู้วิธีไล่ดิ เอาเอาเถอะ
ก็เมื่อกี้ก่อนเราตายเราเห็นผีไง
ไม่ไม่รู้อ่ะมันถ่ายมันบอกว่าถ่าย
อ๋อนี่ไง ในเงาอ่ะไอ้เงามันไม่ใช่เงาคุณครูหรือเปล่าแต่มันเป็นเงาเด็กผ
อ๋อนี่ไงข้างหลังีไงข้างหลังเป็นผีเด็กอยู่ผู้เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงไง
อันนี้เห็นด้วยเหรอ
นี่ไง
เห็นดิ
มุมคนอื่น
โกดโกด
ถ้า
เป็นไงบ้าง
ถ้า
มุมมองฉันเห็นไอ้กล้องที่ฉัน
ผมไม่เห็นอ่ะ
กดกดกด
ถ่ายอะเห็น
ง่าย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 ๆนก
เป็นเด็กผู้หญิงตัวเตี้ยๆ
นกง่ายๆนะต่อให้ถ่ายจากกล้องเดียวกันแต่ภาพที่ได้ไม่เหมือนกันเลยสักคน
หืม
คนละอย่างกันใช่ไหมล่ะ
เออ
ฉันเห็นเลยเนี่ยของฉันนะเห็นชัดเจน
อ่ะ
เห็น
อาจารย์
งั้นไปหมดเลยแหละมาแม่เขียนอยู่ไหน
นี่กันเลย อ่าไปไปไปกันหมดเลย
เออคนหนึ่งถือธูปคนหนึ่งถือ
เดี๋ยวผมเดินนำไปเป็นเพื่อน
อันนี้ไป
โซลา
โอ๊ยกดผิด
อะไร
<laughs> มันไปถ่าย
มีคนถ่ายรูปข้างหลังนาย
โยนกล้องทิ้งแม่งเลย
เฮ้ย
ฉันได้ยินเสียงคนเดินแถวนี้
มีเสียงคนปิดเปิดอะไรด้วยเนี่ย
ตอนละเอ่อ
โอเค
ระดับสอง
อ่า ในนามแห่งพระบุตรและพระจิตเอเมน
มันสั้นขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเป็นผีมันคงจะกลัวอยู่หรอก
จง จงออก ในนามของ
ประโยคมัน
ในนามของ
อย่างนั้นนะ
พระผู้เป็นเจ้าลูกขอขับไล่เจ้าปีศาจอะไรก็ได้สักอย่างอีเด็กเปรต
อีเด็กเปรตด้วยนะ
จงออกไปจากโรงพยาบาล
ไม่ใช่แล้ว
กด V กด V กด
แห่งนี้
V ลองพูดแล้วกด V
ในนามแห่งพระบุตรและพระจิต
โอ้โห
ลูกขอขับไล่เจ้าในนามของกฎ
เออ
อยู่จงไปผุดไปเกิด เดี๋ยวปัดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวผีฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอเมน กลับไป Get out
เกตเอาด้วยนะ โอเคสุดยอดเอาเฮ้ย
อะไร
ไหนไหนไหนอะไร
ผีผีกรีดผีผีผี ใส่โซล่าเมื่อกี้
ฉันไม่ได้ยินนะ
ข้าแต่พระเยซูเจ้าข้าพเจ้ากราบขอบคุณ
โอ้
มันปิดประตูใส่หน้าผมอะ มันปิดประตูใส่หน้าผมอะ
แม่งเอ้ยผีรำคาญหรือไง
เราเข้ามาดิ
ผีรำคาญใช่ไหม
เข้ามาในวันนี้เออให้เข้ามาลึกๆหน่อยเออ
อ่าอ่า
อ่ะ
คุณครูที่บ้า
แต่ จู่ๆมาเบลอ
ว้า
เฮ้ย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 มันเฮ้ยใส่
ถ่ายที่
ไหนวะ
เฮ้ย
ฉันฟรีหมดแล้ว
ได้ผลเฉย
เฮ้ยเฮ้ยมันห้าแล้วมันห้าแล้วไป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 แล้ว
เอ้ยลงมาด้วยลงมาด้วย
ออกมาออกมาคุณกิ๊บคุณกิ๊บออกมาออกมา
ออกมาสิออกมา
ออกมาพอแล้วพอแล้ว ติดอุ้ยไม่ติดอ่ะมันไม่ติดอ่ะ
สิบแล้วลงมาแค่แปดเลยนะ มันไม่ติดอ่ะ
ทำไมมันไล่ไม่ได้อ่ะ
ช่าง ก็เพราะว่าเราใช้ภาษาไทยไง
หรือต้องโยนต้องโยนไว้
โยเอาไปทิ้งไว้เลยละกันนะ เอาไปทิ้งโอ้โห
อ่ะใครไป สมองฉันไม่โอเคแล้ว
ไปเดี๋ยวนะ
เนี่ยสมองรียูสแต่ร้อยหนึ่งเลยเนี่ย
เฮ้ย
คุณกิ๊บ
อ้าวทำไมคุณกิฟย้อนเวลาได้อีกแล้วอ่ะคุณกิฟต้องไปแล้วล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมอ่ะ ทำไมฉันร้อยหนึ่ง
เออ
เอาอย่างนี้คุณกิ๊บ
รียูสกลับมาใช้ใหม่
เออทำไมคุณกิฟทำได้อ่ะ
รี รียูสว่ะ
ตายเลยเอาไปทิ้งไปทิ้งแล้วก็กลับแล้วกันนะ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราเอาธูปไปทิ้งด้วยเอาธูปไปทิ้งข้างๆ
ไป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 เดินไปเดินไป เออ
อืม
ตกลงเลือกอะไรเลือกเลือกตัวไหนตกลง
ยังยังเดี๋ยว
ยังไม่เลือกใช่ไหมเดี๋ยวสรุปกันอีกที
เราเราว่าเราจะเลือกเฉดอ่ะ
อืมคงต้องเฉดอ่ะ
อ่ะ อ่ะทิ้งไปเข้าไปทิ้งไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราด้วย
โยนโยนไปเลยปิดประตูให้ด้วย ไปเลย
เออ
ออก ขอบใจในความเสียสละของนายคุณครู
ได้เลยโซลา
บ๊าย
ดูดิ
ไว้
บาย
ว่าถูกไม่ถูก
ว่างๆก็มาโรงพยาบาลมาใหม่นะ
เออ เล่นไล่ผีของจริงก็มา
นะดูซิ
แม่เอ้ย
บทสวด
เอานี่เอาบทแบบแปลไทยเนี่ย ได้เอาฝรั่งมารู้สึกว่ารอบหน้าจะ
Welcome back
โดนโดนปิดประตูหน้า
ต้องใช้ฝรั่งก็ได้
เฮ้ย
อ๋อนี่เหรอ
โอนี้ว่ะ
อ้าวโอนนี้อ่ะได้ตังค์สี่สิบเองอ่ะ
ไม่แสดงว่าคุณ
แต่เก้าห้าในรอบนี้
แสดงว่าคุณแสดงว่าคุณครูตอนคุยไอ้วิทยุวอมันตอบแล้วแต่พูดหรือไม่ก็คุณครูพูดในสิ่งที่มันไม่ได้ยินไม่ฟังไม่ออกมันก็เลยไม่ตอบ
อื
อ๋อเออเป็นไปได้เป็นไป
ม
ได้
แล้วทำไมถ่ายรูปได้แค่
Spirit Box Spirit
เดี๋ยวนะแต่ประเด็นคือ
ยี่สิบเองเหรอคราวเนี้ย
ชื่อนี่ฝรั่งจ๋ามาเลยแต่เป็นโอนิคืออะไรใครได้อธิบายหน่อย
ก็ถึงบอกก็ถึงบอกไงว่าว่าไอ้ผีพวกเนี้ยหน้าตามันจะยังไงไม่เกี่ยวอ่ะมันเพราะว่าผีอ่ะมันขึ้นอยู่กับชนิดของที่มันเขาระบุไว้ผีผีเขาก็สุ่ม
อ๋อเออเออเออ
อืม
หน้าผีเขาก็สุ่มหน้าตารูปลักษณ์เขาก็สุ่มหน้าเอ้ยชนิดเขาก็สุ่มสุ่มไปคนละอย่างเลยคือไม่ตรงกันเลยเกี่ยวกับหน้าตา
เออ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 
อืม
บางทีอ่ะเวลาเรากลับไปเล่นอีก
เป็นเด็กแต่ว่าข้างในมันเสือกเป็นยักษ์
เอาง่ายๆ
เฮ้ย
หรือหรือว่าจะเป็นโอนิชิชินี่ก็โลลี่เหมือนกันนะ
สมมตินะถ้า โอ้โห
เดี๋ยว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 คนละเรื่องแล้วนั่น
แต่ต้องบอกไว้งี้ก่อนคือถ้าเรากลับเข้าไปอีกทีอ่ะแล้วถ้าสมมุติเป็นผีเด็กตัวเดิมแต่มันอาจจะเปลี่ยนชนิดผีก็ได้เหมือนกัน
อาจจะไม่ใช่โอนิอีกอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่เพราะฉะนั้นดูหน้าตาไม่ได้หรอก
อืมนึกว่าจะผีเกาหลีกับผีญี่ปุ่น
อ่ะฮะ โอ้โห
ยักษ์เลยอ่ะไม่ใช่ผียักษ์เลยอ่ะ
แม่งเอ้ยอันนี้น่ากลัวเลยตัวนี้
โอนิชิชิอ่ะ
หักแก๊กเลย